พามาชมบรรยากาศหนองหลักค่ะ พี่น้อง ผู้นำชุมชน เพิ่นมารื้อผักตบ
เอาส่วนว่า
ทำตั้งแต่เช้าค่ะยังไม่เสร็จเลย
ถ้าบ่เอาไปต้มไปเปื่อยเนี่ย
เอา
ได้
หน่อยเนาะ
แห้ง
ผู้เฒ่าว่านาคัก
อันนี้แก้ยากเว้ย
ใจเย็นกำลังขอดหัว กำลังกำลังขอดหัว
ชุมชนหนองหลักของเราค่ะ พี่น้องรื้อผักกระเฉด เพื่อจะ ให้หนองน้ำเฮาสะอาดแล้วค่ะเพื่อจะทำการแข่งขันเรือยาวงานออกพรรษา
นี่เอาขึ้นโพน้ำนี่ไป
เฮ็ดแต่เช้าเด้อค่ะบ่แล้ว
ขึ้นเดี๋ยวอยู่มาขายผมนะ
นี่ตั้งแต่พักสิขาดเกิน ทีนี้
เออไปใช้แต่หัว
ขอขอเสียงหน่อยพ่อใหญ่บ้านเล็กผลยมยศอยู่พุ่น โอ้ยมายกมือยกมือเดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มให้จะใส่เนาะพี่พ่อใหญ่บ้านหมู่เก่าโอ้ยเห็นแต่มือค่ะเนี่ยเอาไม้เอาไม้
ถอดหมวกจะเห็นหนา
โอ้ ผลพ่อใหญ่เล็กค่ะอยู่กลางงานพักผลพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้ชม ชุมชนหนองหลักของเราหรือผักกระเฉดค่ะ
เบิดบ้านไม่แค่นี้แล้ว
เอาเออจะจะเว้าว่าสิหัว อย่าเว้าว่าสิหัวซ้ำนี่ละกำลังดี
เดี๋ยวรอบเช้ามาเพิ่นจะน้อย
ชุมชนของเราผู้นำค่ะสามหมู่บ้านช่วยกัน
เออต้องบอกสามหมู่บ้านด้วย บอกมีสำนีเดี๋ยว
มันตบมวยด้านไม่ด่วนมันที่คอยแก้ง่ายผู้แก้
ซอยกันค่ะมาแต่เช้าว่าแล้วอดเอาว่าซั่นมันว่า
มันต้องคอนหัว
พ่อใหญ่บ้านหมู่สิบสองก็ยังอยู่
ตัวนี้ลงได้ส่วนใช่ลง
ถึงตบมวยนะ เยี่ยว
เอา
เยี่ยว
ทำนั่นแหละ
อาจจะจบไว้พ่อใหญ่เล็กเด้อบานนี่ จะจบด้วยพ่อใหญ่เล็กอยู่ไสเนาะอ้ายข่อยไสละ ยุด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 อยู่พี่น้องพ่อใหญ่บ้านหมู่เก้า พูดนะ
เดี๋ยวไปว่าเขียว
บรรยากาศให้ชมค่ะ
เออบ่เป็นหยังดอกนี่อันนี้